สวัสดีครับวันนี้นะครับรถเสร็จแล้วนะครับมารีวิวก่อนส่งลูกค้านะครับตัวนี้เป็น Orec นะครับผมนะฮะใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับขนาด8แรงนะครับเบนซิน4จังหวะนะครับนี่เครื่องสภาพกริบเลยนะครับ นะฮะถาดกว้างมากครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ80 เซนครับมีเกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับโดยคันเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับกำแล้วก็บิดซ้ายขวานะครับแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ครับที่จะใช้ก็คือฝั่งด้านนี้ครับกำแล้วก็ยกสูงต่ำนะครับของแฮนด์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นใบมีดนะครับปล่อยอย่างนี้ใบมีดจะทำงานนะครับถ้าไม่ทำงานก็กดลงนะครับส่วนฝั่งตรงนี้เอาขึ้นอย่างนี้รถจะเดินนะครับก็คือหลังจากเราใส่เกียร์นะครับสมมติเกียร์2เราก็ดึงตัวนี้ขึ้น นะครับแล้วก็ตัวนี้คันเร่งนะครับเร่งเครื่องแล้วก็ตัวนี้กำเลี้ยวนะครับซ้ายขวา กำขวาเลี้ยวขวากำซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับสูงต่ำ ของล้อหน้าเพื่อก้มเงยของใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับเจียคมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับก่อนอื่นการใช้งานก็คือ มีสวิตช์ on ตรงนี้นะครับกด on เสร็จแล้วก็มาดึงโช้คนะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับพอติดแล้วก็ดันโช้คกลับ นะครับส่วนเห็นเป็นแท่งๆตัวนี้ก็คือตัวเดนน้ำมันทิ้งนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างลองสาธิตการตัดให้ชมครับแล้วก็โช้ค ดึงโช้คแล้วก็ดึงสตาร์ทครับ พอติดครั้งหนึ่งก็เอาโช้คกลับนะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับ เครื่องติดง่ายครับนิ่มเลยครับตัวนี้ การตัดใช้เกียร์หนึ่งนะครับใช้เกียร์หนึ่ง ใบมีดทำงานแล้วนะครับ เข้าเกียร์ให้ถูกนะครับ ถ้าจะเลี้ยวกำเลี้ยวเลยนะครับ ล้อหน้าทำให้ใหม่ นะครับอันนี้ยังสูงนะครับเดี๋ยวจะให้ปรับลงอีกครับปรับก็ หมุนตรงนี้นะครับ อันนั้นสูงนะครับ ปรับลงแล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ล็อกนะครับ ถาดใหญ่ได้เปรียบนะครับ คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ นี้เทสก่อนส่งมอบนะครับผม กำเลี้ยวซ้ายขวานะครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่หน่อยครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ 35,000 บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ